ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับ ลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับซึ่งก็เป็นนอยที่หลายท่านนะครับให้ความสนใจเนาะ ลุงก็เลย วิเคราะห์ เฉพาะนอยนะครับถึง ความน่าจะเป็นนะครับหรือว่า สถิติต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำมาเป็นสูตรในการวิเคราะห์แล้วก็ วางตัวเลขนะครับให้กับพี่น้องได้ลุ้นกันเนาะวันนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ วิเคราะห์ งวดประจำวันที่สิบเนาะ วันที่สิบนะครับส่วนวันที่ เก้าเนาะวันที่เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ ทั้งสองกลุ่มเนาะ เลขเด่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยเข้านะครับ แล้วก็ชุดสองตัวที่ลุงวางก็ เข้าตรงๆเหมือนกันนะครับ ก็คือ หลายงวดที่ผ่านมาเนาะก็อาจจะ เลขเด่นเนี่ยอาจจะมาเนาะอาจจะมาทุกงวดแต่ว่า ตำแหน่งที่ลุงวางเนี่ยมาอาจจะ สลับไปบนบ้างล่างบ้างเนาะ ไม่เหมาะเจาะมาเจอกันสักทีเนาะงวดนี้ก็เลย มาตรงๆนะครับหลายท่านก็ที่ลุ้นทั้ง เลขวิ่งหรือรูดเนาะหรือว่าชุดสองตัวเนาะก็อาจจะโชคดีกันไปเนาะก็แสดงขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันนะครับ ส่วนงวดวันที่สิบพฤษภาคมนี้เนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูแนวทาง ฮานอย วี ไอ พี นะครับ งวดประจำวันที่สิบพฤษภาคมหกเจ็ดเนาะ กลุ่มตัวเลขที่เอามาใช้ในการหาผลลัพธ์ ก็ยังเป็นกลุ่มเดิมอยู่นะครับเนื่องจากว่า สูตรที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเดินปกติเนาะ งวดที่ผ่านมาก็มาทั้งสองกลุ่มเลยนะครับ ก็ถือว่า ใช้ ทำสูตรต่อได้งวดต่อไปนะครับ อันดับแรกเนาะก็จะเอาตัวเลขสามตัวมาก่อนเนาะสามตัวที่มาจากไหนเนี่ยก็มาจาก สามตัวบน หน่วยเฉพาะกิจงวดที่ผ่านมาเนาะก็คืองวดวันที่ เก้าพฤษภาคมนะครับสามตัวบนก็คือ แปดศูนย์หนึ่งเนาะ แปดศูนย์หนึ่งโดยจะใช้ หลักร้อยเนาะ หลักร้อยกับหลักหน่วยนะครับ ดึงสองตัวนี้มานะครับ หลักร้อยกับหลักหน่วยก็จะก็คือ แปด แปดกับหนึ่งนะก็หรือว่าแปดสิบเอ็ดเนาะก็ เอามาหาจะเอามาแบ่งครึ่งนะครับ เอามาหาจำนวนครึ่งหนึ่งของ ตัวเลขสองตัวนี้นะครับก็จะได้อยู่ที่ สิบสี่สิบเนาะ สี่สิบ สี่สิบเศษห้า สี่สิบจุดห้านะครับ ซึ่งก็ จะใช้ รอบนี้นะครับเนื่องจากว่ามีเศษเนาะ กรณีมีเศษจะใช้เศษนะครับ ใช้เศษเนาะ ไปบวกกับ บวกกับสิบล่างนะครับ สิบล่างเฉพาะกิจเนาะ ล่าง เฉพาะกิจงวดที่ผ่านมานะครับก็คือ อ่า สองหกเนาะอ่ารู้สึกว่าจะเป็นสองหกนะครับ หลักสิบก็คือสองเนาะ ก็จะได้ตัวบวกอยู่ที่ห้าเนาะ ห้าบวก สองนะครับ ก็จะได้เท่ากับเจ็ดเนาะ อ่านี่ก็คือ อ่า ผลลัพธ์ที่ได้นะครับเอาไปใช้ในการ หาเลขเด่นนะครับในการวาง ชุดสองตัวนะครับเด่นเนาะตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะครับถ้า ต้องการ สามตัวก็นำไปบวกลบหนึ่งนะครับก็จะได้อยู่ที่ หกเนาะหกเจ็ด แล้วก็แปดนะครับ ก็นำไปวางเป็น ชุดเด่นชุดรองได้เลยนะครับ เด่นชุดรองเนาะ นะครับ สำหรับหลักสิบเนาะหลักสิบที่จะเอาไป ใช้ในการ จับคู่กับกลุ่มนี้เนาะก็จะมีเลข เด่นเหมือนกันเนาะงวดนี้ก็จะได้อยู่ที่ศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองเนาะ อ่านี่คือกลุ่มหลักสิบนะครับ ทีนี้ก็ลองมาจับชุดดูนะครับเริ่มต้นที่ตัวแรกนี่เลยนะครับก็คือ อ่าศูนย์หกเนาะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปดนะครับ อ่า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เนาะอ่าแล้วก็ชุดรองจะใช้ตัวนี้เนาะ ก็คือ สองหก สองเจ็ด แล้วก็สองแปดนะครับอ่าก็ ผลลัพธ์สองตัว อ่าผลลัพธ์สองกลุ่มไม่เหมือนกันนะครับอ่าเวลาวาง ชุดสองตัวมาก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ได้เก้าคู่ หรือว่าเก้าประตูนะครับอ่าซึ่งก็ พี่น้องหลายท่านเนาะก็อาจจะ ลุ้นกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งก็สามารถนำไปลุ้นตัวเดียว หรือว่านำไปวิ่งได้ นะครับบางคนชอบรูด ก็รูดได้เหมือนกันนะครับกลุ่มนี้ เข้ามาบ่อยหลายงวดแล้วเนาะส่วนกลุ่มนี้เพิ่งจะเข้า เพิ่งจะกลับมาเข้าเนาะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าสองตัว สองตัวบนเต็มๆเลยนะครับ ก็ได้ลุ้นทั้งสองกลุ่มนี้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ มองเนาะ มองผลลัพธ์ทั้งสองกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับ ถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ลุงก็ ยังใช้กลุ่มตัวเลขเนาะ กลุ่มเดิมในการวิเคราะห์นะครับก็ จากการวิเคราะห์เนาะผลลัพธ์ที่ได้ ในแต่ละกลุ่มเนาะ รอบนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับกรณีที่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกันแบบนี้เนาะ การจับชุดสองตัวมาก็จะได้แบบ แบบเก้าประตูเนาะก็คือเก้าคู่นะครับ ซึ่งก็ เป็นการวางนะครับตามหลักของการจับแบบนี้เนาะกรณีที่เหมือนเหมือนกันค่อย มีกลุ่มตัวเลขที่ลดลง นะครับก็ถือว่า ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ลุ้นกันต่ออีกงวดกันแล้วกันนะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี ที่ ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับเหมือนเดิมเนาะลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ